Iconic-music จะพามาพบกับหูฟัง MEST MKii จากค่าย Unique Melody เป็นสุดยอดหูฟัง Overall ที่ควรมีไว้ในครอบครอง โดยทาง Unique Melody นะครับตั้งใจทำหูฟังชิ้นนี้ โดยเอาคอมเมนต์จากเหล่าแฟนๆนะครับเป็นแรงผลักดันทำให้เกิดหูฟังตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งดีกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดอย่าง Mark 1 นะครับ ดีขึ้นกว่าในย่านเสียงร้อง เสียงกีตาร์และ percussion นะฮะ ในขณะที่โทนเสียงยังเท่ากัน และความกว้างของ stage ก็มีขนาดเท่ากัน นอกจากนั้นทำได้ดีกว่าตัว Mark 1 ในทุกๆด้านเลยครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นตัวชูโรงของหูฟัง Unique Melody เนี่ยนะครับ ก็คือเทคโนโลยี Bone Conduction นะครับ ซึ่งเป็น driver ขนาดใหญ่ทำหน้าที่สั่นและส่งเสียงเข้าไปในแก้วหูชั้นใน โดยผ่านกระดูกแก้วหูทำให้เราสามารถได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากขึ้น ลงลึกมากยิ่งขึ้น และกระหึ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาพูดถึงสเปคหูฟังกันเลยดีกว่านะครับ หูฟังตัวนี้ใช้ driver จำนวน 8 ตัวด้วยกันก็คือ 7+1 มี 1 Dynamic Bass Driver 2 BA Mid Driver 2 BA Treble Driver และ 2 Electrostatic Ultra High Driver และคำว่าบวก 1 นี่นะครับ ก็จะเป็น Full Range B2 Bone Conduction Driver ที่ทำหน้าที่ส่งคลื่นความถี่ไปยังแก้วหูชั้นในของเราโดยตรง ผ่านทางกระดูกแก้วหู หูฟังตัวนี้สามารถตอบสนองความถี่ได้ 20 เฮิรตซ์ถึง 70,000 เฮิรตซ์ที่ความต้านทาน 12.3 โอห์มนะครับ มีท่อนำเสียง Crossover มากถึง 5 ทาง และมาพร้อมกับสาย UM Copper M2 ที่จับมือร่วมพัฒนากับทาง PW สายอัปเกรดชั้นนำระดับโลก ทำการ match จูนมาเป็นอย่างดี ตัวบอดี้ของ MEST MKii เนี่ยนะครับก็จะทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับฟอยล์สีทอง แข็งแรงทนทานและสวยงามในเวลาเดียวกัน มาพร้อมกับกล่องใส่นะครับสำหรับพกพา อุปกรณ์ของแต่งเสริมอย่างจุกหูฟังทุกขนาดก็มีมาให้เลือกใช้ด้วย เรามาพูดกันถึงแนวเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง เสียงที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ครับเวทีโปร่งกว้างมีมิติที่ดีมาก เบสลูกขนาดปานกลางไม่กบย่านอื่นนะครับ ให้แรงปะทะที่ดีหัวโน้ตชัด เบสเก็บตัวเร็ว เสียงร้องนะครับมีความ smooth เสียงร้องนุ่มละมุน สามารถถ่ายทอดรายละเอียดได้ดีครบถ้วน สามารถแยก layer เสียงร้องกับเสียงดนตรีนั้นได้ขาดกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ และเสียงดนตรีที่ได้ก็ไม่รบกวนเสียงดนตรีชิ้นอื่นๆแต่อย่างใดนะครับ ช่องไฟของเครื่องดนตรีเนี่ยทำได้ดีเลยเว้นระยะห่างได้พอดิบพอดีมากๆ เสียงสูงสว่างทอดยาวใส่กุ้งกิ้งรายละเอียดจัดเต็มไม่แสบหูนะครับ
สเปคขนาดนี้อยู่ที่ราคา 59,990 บาท
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือหูฟัง Unique Melody Mest Mark II นะครับ เพื่อนๆสามารถแวะไปลองฟังหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้าน Iconic-music สาขา Fashion Island สินค้าตัวหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ